ใส่วิกใส่เพิ่นเบิ่งแน่น มันมีกระจกใส่ยาก เจ้าอยากได้บานใหญ่ส่ำใดก็ได้กระจก อยากได้บานใหญ่ส่ำใดกระจก โอ้ย เจ้าไปตัดหน้าม้าออกซะบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้ตัดจ้ะ มันเป็นมาเองจ้ะ
โอ้ ไปตัดหน้าม้าออกซะบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ เข้าท่าตัวละ เว้ย วิกตัวที่เพิ่นส่งมาให้น่ะบ่
จ้า
โอ้ ขอบคุณเพิ่นแล้วบ่ ขอบคุณเพิ่นแล้วบ่
จ้า
โอ้ นี่คือเพิ่นใส่มาให้ เดี๋ยวถ่าจะข้าวกัน พี่นางกำลังออกมา เดี๋ยวเพิ่นจะเอาเงินมาให้ใส่
20 บาท
เออ 20 บาท เดี๋ยวจะค่อยเอาที่ไหน เดี๋ยวเพิ่นก็ออกมานี่ เดี๋ยวสิออกมานี่ตัวละ มาขึ้นรถนี่ เออ โอ้ย ส่องกระจก ส่องแล้วก็ส่องอีก โอ้ย ผู้เฒ่าเอ้ย สไตล์ฝรั่ง
น้องไตรตั้นจะไปไหนอะ จะไปขอนแก่น เหรอ ทำไมไม่ชวนอ่ะ
รอบใหม่ รอบใหม่พี่โอค่อยไป รอบนี้เขาไปดู เขาไปประชุม บอกพี่โอ เออ
โอ้
หนัก หนักเลยคนนะ เดี๋ยวรอบนี้เขาไปประชุม เดี๋ยวเขากลับมา มันบ่มีหม่องพัก เดี๋ยวจะค่อยไป เอา
ตอนเย็นก็มา ยังไม่ได้ไปวันนี้
บ่ทันได้ไปมื้อนี้ โอ้ย ได้จักบาทเนี่ย
จำตัวประชาชนไม่นานได้จ้า
เออ เดี๋ยวไปเซ็นให้ดอก มีเจ้าบ้านอยู่นี่ ได้จักบาทนี่ก็ให้จักบาทเนี่ย เออ 60 บาท ขอ 20 บาทเนี่ย 60 บาท เออ ขอบคุณแม่พี่น้องเพิ่น นั่นละ เออ มีเฮงมันหมานนะจ้า ได้เลขตัวไหน ได้เลขตัวไหนมื้อนี้
จ้า บอกอยู่แล้ว บอกไป 53
อ๋อ บอกไป 53 โอเค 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 บอกไป 53 จักแล้ว นี่ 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 ขนุนทอด ขนุนทอด ที่แม่ โอ้ย เขาซื้อมาสองสามห่อพุ่น เอา ฮะ นี่อีก
ขอบคุณพี่นางหลายๆ นะจ้า
ตะโก้ ตะโก้ ตะโก้แซ่บๆ โอ้ย ร้านข่อยมีกินบ่ มี เออ เอาละ ส่ำนี้ละ เดี๋ยว อันนี้ไปเบิ่งงานก่อน โอ้ย ใส่เป็นบ่เดี๋ยวนี้ ใส่เป็นบ่ ฮะ เป็นอยู่บ่
ดีนะ จะได้ดี
โอ้โถ เออ เอาเว้ย แน่นอนอีหลีอะ วิกผมนี่สุดยอดอีหลี โอ้ ใส่เป็นอยู่ตัวนี้ โอ้ โอ้น มีสะบัดพร้อมนะครับ ได้วิกผมมาใหม่ ลองก่อนแล้ว นั่น โอ้ย กลายเป็นเกาหลีแล้วบัดนี้ หน้าตา ไหนก็ออกบัดนี้ โอ้ย ว่าสิถ่ายรูปให้งามๆ ไปปิ้นให้งามๆ ก็เพิ่นมักเนาะ พี่น้องเนาะ
งามนี่ไง นี่เลย เอาแบบนี้อะ
เออ
เลิศ เลิศจริงใจ เมื่อคืนนี่เด็กน้อยสองคนอะไร มันอยู่ห้องบ้านนี่เมื่อคืนอยู่นะ
มันว่าไง
มันในนี่ มันมาปล้นข่อยละ ว่าสิมาแลกกันอยู่นี่ มันบ่เห็นแลก มันมีจักเม็ด บ่จก บ่หยังออกให้ มีแต่มาเอาหยัง กะว่าเอา กะว่าปล้นเอาไปเลยนะ กะว่าเอาหยังเอาไปเลยแบบ
ข้อยก็ว่าอยู่ เมื่อคืนผู้ใดเปิดประตู เขาว่า
หนูก็เลย โอ้
ข้อยนึกว่าแต่ ข้อยนึกว่าแต่เจ้า <clears throat> อารมณ์ขึ้นมาด่าผู้ใดแล้วเขาว่า
ข่อยก็เข้าเวรอยู่เนาะ
เออ เข้าเวรก็เบิ่งรถโมทรงโมไซค์ดีๆ ติล่ะ เจ้าก็ได้เนาะ
บ่ดอก มันอันนี้ว่า ถ้าว่าแลกอิหยังงานมันก็ต้องเป็นแลก
มันสิมาลักรถมอไซค์ตินี่ แม่นบ่ มาลักรถมอไซค์ ในลักษณะนี้เจ้าระวังดีๆ เจ้าเป็น รปภ. เจ้าเฝ้าดีๆ เด้ เจ้าเป็นสายตรวจ เจ้าเฝ้าดีๆ เด้เจ้า มันสิมาลักรถมอไซค์ที่เจ้าลุกขึ้นมานี่ คันว่าพ้อมันนี่เรียบร้อย เขาว่าผู้ใดมาเปิดประตูถิ่มไว้ เขาว่าเป็นเจ้าเปิดประตูถิ่มไว้เดี๋ยวนี้
ข้อยก็เว้าเรื่องจริงนะ มันงานนั่นน่ะ เพราะว่า
ลักรถมอไซค์แท้
อยู่นี่นะ